อันนี้
อันนี้
รูป
รูป
กำลังดับ
แก่บุคคลใดในภูมิใด
ในภูมิใด เวทนาขันธ์กำลังดับ
แก่
บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม ก็ภูมิที่มีรูปเกิด
กับรูปตาย
อ่ารูปรูปรูปตายก็คือ ปัญจโวการภูมิกำลังตายแล้วก็ ยะก็คืออสัญญาสัตตภูมิ กำลังตายนะคะก็สองอันนี้ แต่พอ เงื่อนไขที่สองว่าเว กำลังดับเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเขามีเขามีเวด้วย แต่อันเนี้ยไม่มีเวจะดับ ก็เลย มีองค์ธรรมเหมือนกันก็มี ต่างกันก็มี ก็เอาองค์ธรรมบทเดียวขึ้นก่อน เป็นปริปุณณปัญหา เอาองค์ธรรมบทเดียวขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยองค์ธรรมสองบท องค์ธรรมสังขยบทก็ เป็น
สันนิฐานบท
องค์ธรรมของสันนิฐานบทก็เป็น
ยะจะ
ยะจักขึ้นก่อน ก็คือสุคติอเหตุกับบุคคลหนึ่งแล้วก็
ซึ่งกำลังตาย
ซึ่งกำลังตายใน
อสัญญาสัตตภูมิที่เรียก
ที่เรียกว่า
ภังคขณะสมังคี
ภังคขณะสมังคีของชีวิตตนวกตลาที่ดับครั้งสุดท้าย กับ อสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง แล้วก็องค์ธรรมสองบทก็มีคำว่าและด้วย ปัญจ โวกาลาจวันตานังใช่ไหมคะ แล้วก็ ปุสี่ผลสี่ ปุชนสี่ผลเสกค่ะผลสี่
บุคคลสี่
สี่
ซึ่งกำลัง
ซึ่งกำลังตายในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของจุติสิบสิบห้า เจตสิกสามสิบห้า กรรม กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับปัญจโวการภูมิยี่สิบหก องค์ธรรมของสังขยบทก็ได้แก่องค์ธรรมบทไหนเท่านั้น ส่วนตัวนี้กับตัวนี้จะเหมือนกัน ที่ที่เป็น
ฝั่งองค์ธรรมสองบท
ฝั่งองค์ธรรมสองบทเนี่ยก็จะเหมือนกัน เพราะนั้นพอภาคนี้ตัวเนี้ยก็จะเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ต่างเพราะว่า อันนี้เริ่มจากภูมิที่มีเวกำลังดับ ภูมิที่มีเวกำลังดับก็คือปัญจโวการภูมิเนี่ยมีทั้งเวมีทั้งรูปอะจะดับ ส่วนอันนี้ก็มีแต่ อันนี้เวดับ แต่ว่าพอไปที่รูป
รูปไม่มี
อ่าไม่มีรูปจะดับ นะคะ ก็เลยกลายเป็น ปริปุณณปัญหาอีก ก็เอาองค์ธรรมบทเดียวขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยองค์ธรรมสองบท องค์ธรรมของสังสยบทก็พูด องค์ธรรมบทเดียวก่อน
องค์ธรรมสันสันนิษฐาน
สันนิษฐานพูดองค์ธรรมบทเดียวก่อนแล้วก็ตามด้วยองค์ธรรมสองบทซึ่งอันนี้จะเท่ากันอยู่แล้ว นี้องค์ธรรมบทเดียวก็คืออาจจะ อาจจะก็คือติ
ติหนึ่ง
ติปุถุชนหนึ่ง ผลบุคคลสี่ ซึ่งซึ่งกำลังตายใน
อรูป
อรูปภูมิที่เรียกว่า
ภังค
ภังคขณะ
สมังคี
สมังคีของอรูปจุติจิตสี่ เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปัจจคือ
ปุถุชนสี่
บุคคลสี่
ซึ่ง
ซึ่งกำลังตายใน ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของปัญจจุติจิตสิบห้าเจตสิกสามห้า กรรมที่ดับครั้ง
กรรม
ที่ดับ
ที่ดับครั้งสุดท้าย
กับปัญจโว
การภูมิยี่สิบหก
องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมบทหลังเท่านั้น
ต่อด้วยนะคะ
เวเวสัง
ทีนี้
คู่เวสันนามนาม
คู่ของเวสันเนี่ยเป็นนามอย่างเดียวเลย ภูมิที่มีนามเกิดก็คือภูมินี้มีทั้งรูปทั้งนาม
ดับดับดับ
แต่อันนี้มีอะไรมีนามอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ก็เงื่อนไขแรกคือเวเวกำลังดับ อันนี้เขาก็มี อันนี้เขาก็มีอรูปก็มีเวดับนะคะ พอสัญญาดับ ปัญจโวการภูมิก็มีสัญญาดับ อรูปภูมิก็มีสัญญาดับ ก็เลยเป็นเครื่องหมายองค์ธรรมสองบทอ่ะ ทั้งสองอัน อย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็จะเรียกว่า เหมือนกับเหมือนกันอ่ะ ก็เป็นวิสัชนาว่าอามันตา ค่ะถ้าเหมือนกันอย่างเงี้ยก็คือ ปัจฉาปัญหานะคะวิสัชนาว่าอามันตา ก็มีองค์ธรรมของสันนิฐานบทกับองค์ธรรมของสังขยบทเดี๋ยวจะขึ้นกัน ทีนี้เขาจะรวมกัน นะคะรวมกันเป็นสุปปัจจะ สุปปัจจะก็คือ ปุถุชน สี่ ผลบุคคลสี่ ที่กำลังตายซึ่งกำลังตายใน จตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อันนี้ตกว่ากลับไหมอาจารย์
ใช่ใช่ตก
กลับ
กับ
ใช่
ใช่
กับ จตุโวการภูมิสี่
สี่ ปอง
กับจตุนะ สี่
ปัญจ
จะ
ปัญจ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะคะแทรกเข้าไปด้วย ก็ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ที่กำลังตายใน
ซึ่ง
ซึ่งกำลังตายในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่า
พันธคณะสมาธิ
ของจุติจิต
จุติสิบเก้าเจตสิกสามห้ากัมมจรูปที่ดับขันธ์สุดท้าย กับจตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิยี่สิบหก องค์ธรรม
ธรรมของ
สังขยบท
ก็เหมือนกัน
สามสิบเอ็ดภูมิ
อ๋ออ่านเป็นภูมิเหรอ
เปล่าเปล่าลายมืออ่านไม่ออก